ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเดินทางกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะเดินทางไปที่ชูชัยบุรีกันนะคะ ที่เราได้ gift voucher นะคะ1ใบนะคะ ก็คือที่พัก1คืนนะคะ
ค่ะ เดินทางกับสามีนะคะ ค่ะ สามีก็ขับรถเร็วมากค่ะ ตลอดเส้นทางนะคะ เร็วเวอร์มากค่ะ ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะนะคะ ขอพักเติมกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ
เธอขับเร็วไหม
แล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ
ก็ตามเขาอยู่ ก็เลนขวาเนี่ยแล้วมันเบี่ยงเข้า
มีบ่นกันบ้าง
แล้ว
ใครก็ไม่รู้จำ
นะคะตลอดเส้นทาง
ทำไมจ๊ะ
แหมพอถ่ายคลิปทำไมจ๊ะ
แล้ว
เมื่อกี้ด่า จัดเต็ม
โอเคค่ะ เข้าสู่สมุทรสงครามกันแล้วนะคะ ไปที่อำเภออัมพวานะคะ
เข้าแล้ว ไม่รู้เข้าแล้ว
ค่ะเข้าสู่อัมพวานะคะ
นี่
เป็น สถานที่ที่แรกที่เรา มาเดทกันนะคะ <laughs> เป็นสถานที่แรกที่เรามาเดทกันที่นี่นะคะ ก็
เลี้ยวขวา
เดี๋ยว
นี่ไงชูชัยแล้วเฮ้ย
ใช่นี่ค่ะถึงแล้ว
เร็วจัง
เนี่ยค่ะเรา
จะบอกนะมันมีรถทัวร์เข้านั่น
อันนี้เราได้ gift voucher นะคะ ที่เกิดมากับทางโรงเรียนเนาะแล้วก็เราได้นะคะ ก็เลยมาใช้บริการนะคะ2 วัน 1 คืนนะคะ ที่นี่นะคะ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะได้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ที่แบบว่า เราแต่งงานกันก็คิดว่าจะมาอัมพวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็โดยได้มาตรงนี้เลย
ค่ะ มีรถมารอรับนะคะ
เชิญครับ
โอเคค่ะ แล้วก็พี่เขาขับรถเร็วมากนะคะ เพื่อที่เราถึงที่พักได้เร็วนะคะ แล้วก็เข้าไป นะคะ เช็คอินกันนะคะ แต่ว่าห้องยังไม่ว่างเนาะ ก็เขาบอกว่าเข้าตอนบ่ายสองดังนั้นเราก็ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่นี้ก่อนนะคะ ก็ ค่ะ ก็กำลังเดินเข้าไปไหว้ องค์ศิวลึงนะคะ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ มาก็มาไหว้นะคะ ตอนที่เรามาตอนนั้นนะคะ ก็มากับทางโรงเรียนนะคะ ก็จะมี ธูปเทียนนะคะ
เขาเรียกว่าทูบหอมใช่ไหม
เพื่อไหว้
อ่า
ก่อนเข้าไปนะครับ เพื่อเปิดประตูดวงเราเอง เพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม
กี่ครั้งครับ กี่ครั้งครั้งเดียว
แล้วแต่เราครับครั้งสองครั้งสามครั้งแต่เรา
ค่ะ ก็ตีระฆังให้ดังกังวานนิดหนึ่งนะคะ 1 2 3 นะคะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ ก็คุณสามีเขาก็เป็นคน
ปีอะไรครับ
ไหว้คนแรกนะคะ เราก็
คุณ
จะ นั่งตรงราศีของตัวเองนะคะ
ทุกคนได้ด้วย
ได้
ค่ะไหว้นะคะก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะก็อธิษฐานไปนะคะอยากได้สิ่งใดก็อธิษฐานนะคะ ค่ะพอไหว้องค์ศิวลึงเสร็จนะคะก็ เราก็ไหว้พระนารายณ์นะคะแล้วก็ต่อด้วยพระแม่อุมานะคะ ก็ทำการไหว้นะคะขอพรนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะองค์ศิวลึงแล้วก็ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นราศีนะคะก็คือ12ราศีนะคะสวยงามมากเลยค่ะนะคะ อุริวันก็ขอไหว้บ้างนะคะก็ขอพรนะคะ
ครับ
ตั้งเดียมาไม่ใช่ว่าตั้งสองคนครับตั้งมากัน
ต่อด้วยพระนารายณ์เช่นกันค่ะ
โอ้ เยอะอยู่นะ
นะคะ
ครับ
แล้วก็พระแม่อุมานะคะไหว้ขอพรนะคะ ค่ะแล้วก็ตรงด้านหน้านะคะก็เป็นการรดน้ำองค์ศิวลึงนะคะ
นะครับขอพรนะครับ จาก ศิวลึงนะครับข้างด้านนอก ของ วิหารนะครับ นะครับ รดน้ำ แล้วมาขออธิษฐานขอพรด้านนี้นะครับ โอเคตามด้วย องค์พระพิฆเนศนะครับ จุดธูปนะครับโอตะโม
ค่ะแล้วก็ปักธูปกันค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็
นี่
จะเข้าที่พักกันเลยนะคะก็จะมีพี่เขาขับรถไปส่งนะคะ ด้านในนะคะ ห้องพักของเรานะคะที่เราได้ gift voucher นะคะจาก ที่มากับโรงเรียนนะคะห้องพักนี้เลยนะคะ ค่ะเราเข้าไปดูห้องด้านในนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพห้องด้านในนะคะด้านนอกก็ เสียงฝนนะคะฝนตกนะคะก็อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีอ่างด้วยนะคะ นะคะมีทีวีตู้เย็นนะคะ เตียงเดี่ยวนะคะตู้เนาะ นะคะแล้วก็ด้านนอกก็ฝนตกฉ่ำเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะช่องครูซันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ